ชาว Dota 2 ฟังทางนี้ แพตช์ เจ็ดจุด สามเก้า c ใครคือตัวตึง Debug and Play สรุป สาม ฮีโร่ MVP ที่ต้องหยิบใน Meta นี้ ไปดูกัน หนึ่ง Phantom Assassin พี เอ แครี่ระเบิดดาเมจ ทำไมถึง MVP ได้รับ buff เล็กน้อย บวกเข้า meta fight เร็ว ระเบิดดาเมจใส่ศัตรูได้ตั้งแต่กลางเกม ยิ่ง late ยิ่งแรง build หลัก Desolator ตามด้วย Skull Basher จำเป็นมาก และ บี เค บี กัน ซี ซี เคล็ดลับ ฟาร์มเร็ว เล็งเป้าตัวบางใน fight เข้าหลัง สังหารแล้วถอย สอง Centaur Warrunner ออฟเลนสายถึกชน ทำไมถึง MVP ถึกขึ้น ยืนเลนสบาย มีสกิล stun รัวๆ เป็นแท้ง และตัวเปิด fight ที่โคตรแกร่งในทุกช่วงเกม build หลัก Vanguard ตามด้วย Blade Mail และ Blink Dagger สำคัญที่สุดสำหรับการเปิด เคล็ดลับ ยืนเล่นดุดัน หาจังหวะเปิด fight ได้ Blink บวก Hoof Stomp คอยรับ damage ให้ทีม สาม Witch Doctor ซัพพอร์ตสายป่วนดาเมจแรง ทำไมถึง MVP กดดันเลนดี heal ได้ แถม Death Ward คือสกิลพลิก fight ในตำนาน เป็นซัพพอร์ตที่ครบเครื่อง build หลัก Tranquil Boots ตามด้วย Glimmer Cape สำหรับ Death Ward และ Force Staff สำหรับการจัดตำแหน่ง เคล็ดลับ วาง Maledict ให้โดนเยอะๆ ซ่อนตัวให้ดีก่อนใช้ Death Ward ใช้ Glimmer Cape แล้วดูศัตรูตายไปต่อหน้า นี่คือ สาม ฮีโร่เด่นใน เจ็ดจุด สามเก้า c ที่ Debug and Play แนะนำ ลองเอาไป play กันดูนะ กดไลค์ กด